เอาละค่ะต่อมาอาจารย์จะทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะคะดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 25 มิถุนายนจนถึงวันที่ 1 กรกฎาคมนะคะในชาวราศีพฤษภนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างราศีพฤษภจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับดวงวิญญาณเด็กที่ติดตามถ้าใครเคยเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะคะหรือแม้กระทั่งเคยเลี้ยงกุมารแล้วไม่ดูอะไรพวกนี้เนี่ยแหละเขาก็จะมาทำให้เรารู้สึกได้เรื่องอะไรรู้ไหมทำอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมดเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้เอาของกินไปไหว้ไปอะไรบ้างจะได้เปิดทิศเปิดทางแล้วก็ เด็กอะเลี้ยงไม่ยากหรอกแค่ใส่ใจนิดนึง ประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นดวงเป็นแบบนี้ก็ต้องทายแบบนี้นะคะในชาวราศีพฤษภและก็ต้องบอกว่าถ้าท่านคบกับคนที่อายุน้อยกว่าจะนำเรื่องราวและความวุ่นวายมาให้แต่ถ้าท่านทำธุรกิจการงานเน้นไปเรื่องการทำของกินนะคะเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกินจะโอเคมากๆหรือเกี่ยวกับงานศิลปะนะคะและท่านจะเป็นคนที่ต้องทำงานหลายอย่างในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นในชาวราศีพฤษภคุณจะต้อง บิซี่แล้วก็ยุ่งมากๆเลยนะในเรื่องของงานต้องทำอะไรหลายอย่างมากอาจจะอันนี้ติดขัดอันนั้นมีปัญหาแต่ก็ต้องทนแล้วก็ลุยไปไงก็เอาอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะคะเรื่องงานก็แหละติดติดขัดขัดเรื่องมองไม่เห็นบ้างนะคะในเรื่องของพลังวิญญาณผู้ผีปีศาจอย่างเงี้ยนี่ไม่ใช่ปีศาจนะมันคือสิ่งที่เราเลี้ยงไว้นะคะหรือเราเคยไปข้องเกี่ยว นะ และในดวงชะตาของในชาวราศีพฤษภถ้าถามเกณฑ์ชะตาในเรื่องของสุขภาพให้ระมัดระวังเรื่องไขมันในเส้นเลือดแล้วก็การกินมากจนเกินไปหรือทำไมรู้สึกอยากกินผิดปกติตรงนี้ต้องไปดูด้วยโยนมาที่เดิมอีกเคยเลี้ยงอะไรไว้ไหมแล้วก็ให้เขากินไม่พอหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะนี่สายมูเขารู้กันนะแต่ถ้าไม่ใช่สายมูหนูไม่เคยเลี้ยงอะไรไม่เคยยุ่งเลยนะคะอาจารย์แนะนำว่าทำทานบ้างนะคะที่ใครเขาทำฝากเขาทำ ลูกศิษย์บางคนในฉลาด ไม่ไปทำเองนะมันรู้ว่าอาจารย์จะแบบอยู่บนเส้นทางเนี้ยทำบุญทำพิธีอะไรพวกนี้อาจารย์ฝากทำด้วยอะไรเงี้ยอาจารย์จะเกิดสภาวะเดือดร้อนไปกับเขาด้วยเลยนะเพราะฉะนั้นไปหาทำเอาเองบ้างก็ได้นะลูกนะ แล้วก็เพื่อไม่ให้อะไรติดขัดอย่างเงี้ยทั้งเรื่องงานเราก็ต้อง เสริมล่องขยันมากยิ่งขึ้นแต่อาจารย์จะบอกว่าในดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนะคุณทำงานเยอะปัญหาติดขัดเยอะแล้วก็สุขภาพเนี่ยเลยมันมีความเครียดหรือเปล่าเลยกินเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นให้มีโอกาสน้ำหนักตัวขึ้นนั่นแหละเพราะฉะนั้นเกณฑ์ชะตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานนะอาจารย์บอกไปแล้วประมาณนี้ยุ่งๆหน่อยนะคะแต่ก็โอเคผ่านอยู่นะคะเรื่องการงานการเงินการเงินล่ะจะหมดไปกับเรื่องอาหารการกินนะคะกินเยอะหน่อยวันเย็นนี้เอา อยากกินอะไรอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยก็จะหมดไปประมาณนี้แต่ถ้ารายได้เสริมแนะนำว่าให้ทำของกินขายหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับของกินนี่ดวงมันเข้ามาอยู่ตรงนี้แหละ นะคะ แล้วถ้าเป็นเกณฑ์ในเรื่องของความรักถ้าคุณคบคนที่อายุแก่กว่าจะบอกว่าไม่เป็นไรและถ้าชวนกันทำบุญเป็นเรื่องที่ดีนะคะเขาเรียกว่าเป็นคู่บุญคู่บารมีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณคบกับเด็กอ่อนกว่าหรือเด็กกว่ากันไปมากๆเลยต้องบอกว่าไม่คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะและถ้าเป็นความรัก ให้ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันเนาะมันจะคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็เถียงเพราะฉะนั้นใครถ้ามีคู่อยู่ในราศีพฤษภไม่ฟังคลิปอาจารย์แล้วไม่อยากทะเลาะกับเขาก็ยอมไปก่อนละกันอาทิตย์นี้เถียงเขาไม่ได้แน่ๆเลยเพราะเขาก็เครียดในปัญหาของเขาอยู่แล้วทีนี้คนบางทีอ่ะก้นบึ้งมันมีปัญหาอยู่แล้วพอมันฟังเราพูดไปเนี่ยมันกลายเป็น เหมือนไปจุดไฟเขาอ่ะเพราะฉะนั้นก็ใครที่อยู่ใกล้คนราศีพฤษภก็ take care เรื่องอารมณ์เขาหน่อยนะคะ เอาละค่ะในชาวราศีพฤษภนะคะก็หมั่นทำบุญสุนทานแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องทำทานก็จะสำคัญมากๆนะคะแล้วก็ชีวิตตอนนี้อุปสรรคเยอะจังเลยนะคะอาจารย์แนะนำว่าให้ไหว้บูชาองค์พระพิฆเนศนะคะแล้วก็เสริมในเรื่องของสายกุมารนะคะแล้วก็ตัวเลขที่นำโชคนี่ต้องบอกว่ามีเลข3เลข7เลข5เลข2นะคะอันนี้ไม่นิยมอาจารย์จะไม่แนะนำลูกศิษย์ว่าให้ตื่นเต้นทุกวันที่1กับวันที่16นะคะให้คุณแบบว่ามุ่งมั่นในเรื่องการทำมาหากินจะดีที่สุดนะคะเพราะว่าสายวิชาเทียนมงคลจักรวาลเนี่ยเป็นการคุมคนเป็นการทำการใหญ่นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเป้าหมายเราให้ยิ่งใหญ่นะคะอย่าไปจดจ่อแค่วันที่1กับวันที่16นะคะเพราะฉะนั้น อาจารย์กำลังจะบอกว่าพฤษภคุณจะมีปัญหาเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องต่อสู้ไปแต่ผ่านเส้นทางนี้ได้อย่างแน่นอนและสิ่งที่มันขึ้นมาเนี่ยมาหนุนกันน่ะปัญหามันขึ้นมาใช่ไหมติดขัดด้วยนะ แต่มันผ่านด้วยความดี นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ทำความดีอยู่แล้วไม่ควรท้อถอยเพราะเดี๋ยวจังหวะเวลาที่มันสมบูรณ์เนี่ยมันได้แบบสุดๆจริงๆได้อิ่มเลยค่ะนะคะโอเคสำหรับในชาวราศีพฤษภนะคะ
FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต